อีกนานไหม ปรบมือให้กับธันวาด้วย คุณนิวมาเนี่ยร้องตั้งสองเพลงนะ คุณมาเอาดอกไม้แพ้มาให้แค่นี้ไม่ได้แล้วธันวาครับสิ่งในใจคุณอยากจะบอกอะไรกับสาวสวยคนนี้เชิญครับ
ครับผม ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับธุรกิจนี้อันนี้นะฮะชาเม่ก็ครบรอบ ห้า ปีนะฮะก็จริงๆแล้วเราทำงานด้วยกันเนี่ยมันมันมันเห็นจากภาพตอนที่เป็นนักแสดงนะฮะเราเราวันนี้เห็นภาพที่เขาเป็นแบบ
ค่ะ
เจ้าของนะฮะชาเม่นะฮะก็ขอให้ขายดีๆนะฮะรวยๆแล้วก็เป็นที่นิยมของคนอื่นนะฮะกินแล้วจะหุ่นดีแบบนี้นะฮะ
อืม
ครับ
ช่วยทำมาหากินดีมากนะคะ
ครับ ครับแค่นี้ใช่ไหมครับ อ่ะ ซี ที เอฟ ซี ส่งเสียงหน่อยแล้วเย้ขอบคุณธันวาครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาไม่คุยอะไรกับฉันเลยเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วแก
เอาเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
จะคุยอะไรผมป่ะครับ
อ่ะ
จอย
เดี๋ยวค่อยคุยกันหลัง
เอาเอาเอาแล้วแล้วเอาไป
ขอบคุณ จ้า ขอบคุณธันวาค่ะขอบคุณค่ะ
เขาอยู่แค่นี้ได้ยินเชื่อพี่ได้ยิน เชียร์
ขา
จะนั่งไหมหรืออยากยืนคุย